เคมา
พูดว่าอะไรนะ
เอาเดี๋ยวเอายังสวัสดีครับ
เอา
พวกเราล้อตัว Infinity นะครับ ผมแอดมินโนตศูนย์สองนะครับ
ผมแอดมินขวัญสยาม 003 ครับผม
เอาที่คุณชื่อศูนย์ศูนย์นะครับ วันนี้เนี่ย เอ้า ลืมแอดมินตั้มได้ยังไงอ่ะ
โอ้001 ครับ นี่แอดมินตั้ม
ตายดีพี่
วันนี้เนี่ยคุณนกเขาอยากจะเข้ากลุ่มเรานะครับ วันนี้เรารับน้องนอกสถานที่นะครับ
พี่พี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมเกลียดเสียงพี่มากเอาดิ
โอ๊ยวันนี้นะครับก็เดี๋ยวคุณนุกเขาก็จะทำอะไรบางอย่างให้เรา สวัสดีครับคุณนุก
สวัสดีครับ
คุณนุกอยากเข้ากลุ่มเราแค่ไหนครับ
มากๆเลยครับ
ทำไมอะครับ
ชอบพี่เป็นกันเองมากพี่น้องเลย
Yes sir
ไอ้อ้าวเฮ้ยบุรีเอากล้องไม่ได้นะ
โอเค
สิบแปดบวก
เพราะฉะนั้นระหว่างนี้เนี่ย
สิบแปดบวกเซนเซอร์
สิบแปดบวก
ไอ้ศูนย์ศูนย์หกนี่ตัวเปียกแต่ยังไม่เริ่ม <laughs> เดี๋ยวจะให้น้องนุกเนี่ยนะครับ วันนี้น้องนุกจะทำอะไรครับบอกหน่อยครับ
ดูกล้องด้วย
อ่าลงไปบอกความรักในน้ำทะเล
อ่า
ในสิ่งที่พวกเราเรียกกันว่า
ว่าแอบมีกิ๊กไหม
ความรักและความผูกพันของในกลุ่มนะครับ มันเป็นจิตวิญญาณ ของนักเดินทางของสองล้อ ว่าเขามีใจขนาดไหนนะโอเคนะ นี่มันอยู่ที่เขา เขาเลือกเอง
อันนี้ผมจะบอกให้นะครับ การรับน้องครั้งนี้เป็นการรับน้องที่ชิ้นพิเศษที่สุดครับ
พิเศษที่สุด
ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยทีเดียวอ่ะ
เพราะว่าคนอื่นไม่สามารถที่จะมาอยู่ณจุดจุดๆนี้ได้
ตรงนี้ได้
ใช่เลย เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
อ่า
หาดคุ้งมา
หาดคุ้งวิมานครับผม
หาดคุ้งวิมานจันทบุรี
จันทบุรี
คุณเห็นไหมครับ ตั้งแต่มาเรายังไม่ได้ไปเลย
มองไปข้างหน้าครับ นั่นคือขอบฟ้าครับ ซึ่งเราไปแตะไม่ได้อะ
จะพูดเพื่อ โอเคครับ พร้อมแล้วน้องนุ๊ก
เราจะให้น้อง ลงมาอยู่ในน้ำครึ่งท่อนนะครับ แล้วตะโกนออกมาว่า ผมอยากเข้ากลุ่ม Infinity ครับ